วันนี้นายอำพลกิติอำพลองคมนตรีในฐานะรองประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเดินทางไปประชุมติดตามสถานการณ์การบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำลุ่มแม่น้ำชีณโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นโดยมีนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์และเขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมิมีปริมาณเก็บกักรวมมากกว่า สามพันสามร้อยสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรโดยมีแผนจะระบายน้ำลงสู่แม่น้ำชีเพื่อให้ราษฎรในพื้นที่ชลประทานจังหวัดชัยภูมิจังหวัดขอนแก่นจังหวัดมหาสารคามจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดยโสธรพื้นที่กว่า หนึ่งจุดสองสาม ล้านไร่มีปริมาณน้ำกักเก็บในลุ่มน้ำลุ่มแม่น้ำชีเพียงพอต่อการบริโภคอุปโภคและการปลูกข้าวนาปรังในช่วงหน้าแล้งด้วย สำหรับเขื่อนอุบลรัตน์เป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งที่สองของประเทศไทยเป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่แห่งแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเก้า โดยมีลำน้ำหลักรับน้ำลงสู่อ่างเก็บน้ำ สามลำน้ำได้แก่ลำน้ำพองลำน้ำเชิญและลำน้ำพะเนียงซึ่งเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยเก้า ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดเขื่อนอุบลรัตน์อย่างเป็นทางการ ต่อมาในปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้เสริมสันเขื่อนให้สูงขึ้นจากระดับเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมตรเป็นที่ระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ เมตรส่วนฐานเขื่อนด้านท้ายขยายออกไปจากเดิมซึ่งกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตรและปรับปรุงแล้วเสร็จเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบรรเทาอุทกภัย